สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พรรณีมาเก็บผักแว่นจ้า กับแม่ทุมมาพี่สาวใหญ่จ้า อีกเหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ผักแว่นค่ะ รู้จักผักแว่นบ่น้อค่ะ ผักแว่น ผักแว่น นี่ค่ะ ผักแว่น อันนี้ผักแพงพวยจ้ะ นี่ อันนี้ก็กินได้ค่ะ อันนี้เอิ้นผักแพงพวยจ้ะ ทางบ้านแม่พรรณีเอิ้นผักพีพวย แต่ว่าชื่อผัก ชื่อแพงพวยจ้ะ อันนี้ผักแว่นจ้ะ ผักแว่นนี่ ผักแว่นนี่จ้ะ ผักแว่น ผักแว่น ผักแว่นจะเป็นใบแบบนี้จ้า นี่ใบผักแว่น อันนี้คือแพงพวย กินได้หมดจ้า กินได้ ผักบุ้งก็มีจ้า เบิ่งยอดผักบุ้งขาวดีดี นี่จ้า พี่ละเบิ่งดูนั่น นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเลือกเอาจ้า เอาไปเลือกเอา นี่ค่ะ ล้างดีๆ ให้สะอาดแล้วค่อยกินค่ะ เพราะว่าอันนี้นี่กินสุกบ่ได้ค่ะ ต้องกินดิบเท่านั้นค่ะ ผักหมู่นี่ กินดิบบ่ได้ กินสุกบ่ได้ค่ะ กินดิบได้อย่างเดียว เฮาสิไปลวกไปต้มคือผักอย่างอื่นบ่ได้ กินดิบอย่างเดียวนี่ ค่อยไปเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ผักอีสานบ้านเฮากินจั่งซี่แหละค่ะ พ่อแม่พากินมาจั่งซี่ นี่ล่ะ ผักอันนั้นสายบัว นี่ค่ะ นี่ผักแว่น ผักแว่น ผักแว่น นำห้วยนำหนอง นำหนองไฮ่หนองนาเฮาค่ะ มีผักธรรมชาติ ไปล้างอีกเทื่อนึง ล้างนี่แล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดอีกทีนึง ไปเลือกดีๆ ตอนเลือกแล้วก็สิสละสลวย สวยงาม สิถ่ายให้เบิ่งอีกดอกค่ะ ตอนเลือกแล้ว นี่มาถ่ายเอาหนองน้ำ ถ่ายเอาหนองน้ำที่เฮามาเก็บผักให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ วิธีการเก็บผักแว่น เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกค่ะ ฝนตกแฮงแฮง แล้วก็ตกโดน ทั้งเป็นฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าคะนอง นี่ค่ะ น้ำไหลหาเก็บเอา แล้วก็จะไปเลือกเอายอด จะไปเลือกเอาแต่ยอด สวยๆ นี่ค่ะ ผักแว่น เอาไปเด็ดเอาที่ฝอยๆ ขาวๆ เนี่ยออกค่ะ ให้เหลือแต่ยอด ก็กิน <laughs> กินกับป่นค่ะ กินกับป่นปลา ป่นปลานัวๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีแมงดา ฝนตกมาแล้วแมงดาก็สิขึ้นไข่ค่ะ ขึ้นจับไข่ ไข่แมงดาก็สิไข่กับต้นหญ้าต้นหยังที่มีน้ำนะคะ ต้นหญ้าต้นหยังที่มีน้ำแมงดาก็สิไข่อยู่ในนั่นล่ะ แมงดาเวลาไข่นี่ ตัวเมียสิเป็นคนไข่ แต่ว่าตัวผู้สิเป็นตัวเฝ้าไข่ค่ะ แมงดาสิเป็นแบบนั้น ตัวเมียไปหากิน ไปหามาให้ผัวกิน ผัวที่เฝ้าไข่ จับอยู่กับไข่นั่นแหละค่ะ จับอยู่กับไข่ล่ะ บ่ไปไส ตัวเมียที่เป็นผู้ไปหามาให้กิน นี่ล่ะ คือเป็นที่มาที่ไปของแมงดา ที่ไปที่มาของแมงดา จะเป็นแบบนี้ ตัวผู้ไม่ไปทำอะไรเลย เฝ้าไข่อย่างเดียว เดี๋ยวแม่พรรณีสิไปหาจับแมงดาอีก ถ้าเขาขึ้นไข่ฝนตกมีน้ำอีกเขาก็ไข่แล้ว ไข่หันที่เขาสิ <coughs> ไปจับแมงดาอยู่กับไข่เนี่ย เขาสิมีซุ่มไปงมเอา มีซุ่มไปงมเอาแมงดา แต่สิเป็นแต่แมงดาผู้เด้ แมงดาแม่บ่ได้ ได้แต่แมงดาผู้ แมงดาผู้นี่ละฉุนดี แมงดาผู้ฉุนดี ฉุนดี นี่แหละค่ะ ถ้าน้ำลึกหลายเขาก็บ่ไข่ดอกแมงดานะ เขาสิไข่น้ำประมาณท่วม เพียง <coughs> นี่ล่ะ ท่วมหลังเท้าเฮานี่ล่ะค่ะ ได้แล้วจะเอาไปเลือกก่อนทีนี้ ผักบุ้งก็มี ผักแพงพวยก็มี นี่ค่ะ เราจะไปเลือกเอา ไปเลือกเอาที่งามๆ ค่ะ ไปเลือกเอาที่สวยๆ น่ากิน น่ากิน ล้างให้เป็นพิธีก่อน บ้านพี่น้องมีบ่น้อจ้ะ อีสานบ้านเฮา ว่าแม่นมีอยู่นะเนาะ ทางอีสานบ้านเฮานี่มีอยู่ แต่ว่าทางภาคอื่นจักเพิ่นสิกินคือเฮาบ่กิน ทางอีสานบ้านเฮาก็ชอบกินผักธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ ธรรมชาติล้วนๆ นำห้วยหนองคลองบึงเนาะค่ะเนาะ ห้วยหนองคลองบึง ค่ะ ทีนี้ก็ได้ผักพอแล้ว จะไปเลือกเอาที่สวยๆ ตรงนี้มันตากแดดมากนี่ค่ะ นี่อีกหนองหนึ่ง นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติห้วยหนอง ตามไฮ่ตามนา ตามไร่ตามนาของเรา นี่แหละค่ะ ห้วยหนองคลองบึง นี่นะคะ ไป แม่พรรณีขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ